สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการโอนเหรียญหรือไม่ก็วิธีการถอนเหรียญจาก faucetpay ไปยังกระเป๋าของ Bitkub นะครับซึ่งนะครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะมาถอนในส่วนข้างนี้เป็นเหรียญของ Bitcoin นะครับก็นะครับก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเราจะมาถอนเหรียญนะครับจากกระเป๋า faucetpay นะครับก็คือเป็นกระเป๋าอันนี้นะครับ faucetpay นะไปยังกระเป๋าของ Bitkub นะครับตรงนี้เนาะหรือกระเป๋าของ Binance ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตถอนหรือโอนเหรียญจาก faucetpay ไปยังกระเป๋าของ Bitkub เพื่อที่ว่าเราจะขายเหรียญใน Bitkub แล้วก็โอนเข้าบัญชีของธนาคารของเรานั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปที่ในส่วนของกระเป๋าของเราตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ด้วยกันนะครับเราจะทำการโอนเหรียญของ Bitcoin นะครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอแลกเปลี่ยนเหรียญก่อนนะครับตอนนี้ผมมีผมกะว่าจะแลกเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสอนให้ทุกคนได้ดูนะว่าถ้าสมมติเราหาเหรียญหลายๆเหรียญนะครับอย่างเช่นที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็เราอยากโอนหรือไม่ก็อยากถอนนะเพียงแค่เหรียญ Bitcoin อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับราคา Bitcoin นะครับถ้าเราเปิดในส่วน Bitkub นะครับราคาตอนนี้นะครับโอ้โหพุ่งสูงมากเลยทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับในส่วนของ Market นะครับแล้วก็นี่ทุกคนนะผมจะเปิดในส่วนของรายวันนะตอนนี้มีเงินแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเองนะครับเราจะเติมเงินในพอร์ตก็คือด้วยการหาของฟรีนั่นเองคนนะนี่ทุกคนนะก็จากวันที่สิบห้านะครับแล้วก็สิบหกนะครับโอ้โหมันพุ่งขึ้นเลยทุกคนนี่ทุกคนนะก็ถึงตรงนี้เลยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าแล้วทุกคนตรงนี้นะครับโอเคทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวเรานะครับจะทำการอ่า swap เหรียญก่อนนะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนเหรียญหรือแลกเหรียญเนาะคือตรงนี้นะครับ coin swap นะครับจากเหรียญอื่นๆเป็นเหรียญของ Bitcoin นะครับกดที่ coin swap ก่อนนะครับ ใครที่สนใจหาเหรียญเข้ากระเป๋าของ Bitcoin ไม่ใช่ในกระเป๋าของ faucetpay นะครับสามารถที่จะกดนะครับลิงก์กระเป๋าใต้คลิปอยู่นี้แล้วก็ไปสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีนะครับอ่ะอันนี้คือ convert from นะระยาวอย่าเอา บี ที ซี นะต้องเอานะครับอันนี้ convert to นะก็คือเรานะครับผมก็คือจะเอาเหรียญของ Bitcoin อยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้นะ กด Bitcoin นะครับ ได้ไหมอ่านี่ทุกคนนะก็คือนี่ทุกคนนะก็คือเราจะเปลี่ยนเหรียญนะครับของอ่า Ethereum นะเป็น Bitcoin นะครับตรงนี้ทุกคนนะก็ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ซาโตชินะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ Bitcoin จะได้ สามพันหกร้อยสามสิบแปด นะครับกดคำว่า convert นะครับ ปั๊บเลยทุกคนนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็คอนเราก็ swap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ faucetpay ที่กระเป๋านะ เมื่อกี้ก็เราก็ได้ทำการ swap ในส่วนของเหรียญของ Ethereum เป็นในส่วนของเหรียญ Bitcoin แล้วนะครับ นี่ทุกคนนะ ตอนนี้ก็ Ethereum ก็เหลือศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ swap หมดเลยในส่วนของเหรียญที่เหลือนะครับ ไปที่ Coin Swap ใหม่นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลือกที่ บี ที ซี ตรงนี้นะครับ หรือเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็หาเหรียญที่เรามีอยู่นะมันก็จะแสดงหมดเลยว่าเหรียญที่เรามีอยู่ตอนนี้เหรียญเนี้ยเหรียญไหนบ้างมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ผมจะได้เป็น Dogecoin ต่อนะครับ แล้วก็ Coin Swap นี่ทุกคนนะเรียบร้อยนะครับ ได้อยู่ที่ สามสิบซาโตชิด้วยกันนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วน Litecoin ผมเสียดายอยู่นะ เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอา B Bitcoin Cash หรือ บี ซี เอช นะครับ อ่า Coin Swap เรียบร้อยได้อยู่ที่ สามสิบ บี ที ซี เหมือนกันนะครับหรือไม่ใช่ดิ สามสิบซาโตชินะครับ Dash ได้เท่าไหร่ Dash นะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมทุกคนนะ ผมลืมกดนะ เอาใหม่ทุกคนนะ เอาที่ Dogecoin ใหม่ผมต้องกด Match ใหม่นะครับ เราต้องกด Match เพื่อที่เราจะทำการอ่า swap หมดเลยนะครับอ่าแบบนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ swap ให้หมดเลย เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผม swap เสร็จนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ swap เหรียญไปหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ในส่วนของเหรียญที่เรามีอยู่นะครับ ก็นะครับเหลือแค่ Cardano ที่มัน swap ไม่ได้เพราะมันมีจำนวนน้อยเกินไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของ บี ที ซี ของผมก็จะมีอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก ซาโตชิด้วยกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการโอนเหรียญไปยังในส่วนกระเป๋าของ Bitkub นะครับ แล้วก็นี่ทุกคนนะก็เหรียญมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปโอนเหรียญนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ไปเอาเอาใหม่นะครับ นี่นะ ข้างบนมุมขวามือแล้วก็ไปที่คำว่า อ่ะทุกคนนะเอาใหม่นะครับผมนะคือมาที่ตรงนี้ที่เป็นโลโก้รูปคนนะตรงนี้นะแล้วก็ไปที่คำว่าอ่า deposit แล้วก็ withdraw ตรงนี้นะครับอ่าซึ่งเราจะทำการถอนเหรียญใช่ไหมเราก็เลือกกระเป๋าเหรียญที่เรามีอยู่ก็คืออันนี้นะครับก็คือเป็น Bitcoin แล้วก็กดที่อ่าตรงนี้นะครับแล้วก็จะกดที่คำว่า withdraw หรือการถอนเงินนั่นเองนะหรือการถอนเหรียญนะซึ่งนะครับตอนนี้นะผมก็ผูกแล้วในส่วนของ Bitkub ของผมนะครับตรงนี้เนาะซึ่งถ้าใครยังไม่มีนะครับตรงนี้นะครับก็ไปที่ Bitkub นะครับไปที่ Bitkub ก่อนนะไปที่แอป Bitkub นะครับแล้วก็ยืนยันเข้าสู่ระบบแล้วก็ไปที่คำว่า wallet นะครับ เมื่อเรามาที่ wallet แล้วนะครับให้มาที่ บี ที ซี หรือ Bitcoin ที่เรามีอยู่นะอ่าแล้วก็ไปที่คำว่าฝากนะครับอ่าตรงนี้ฝากนะแล้วก็เอาตรงนี้เลยนะครับในส่วนของ address ของเรานะครับอ่าก็กด copy ไปนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ faucetpay ใหม่นะแล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้ผมขอแก้นะเพราะว่าผมนั้นจะใช้อันใหม่นะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะในส่วนของการที่เรานั้นจะเพิ่มในส่วนของ address Bitkub ใหม่นะครับก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดใส่ชื่อตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วก็ใส่ลิงก์ address ของเราเมื่อกี้นะซึ่งผมก็ใส่แล้วของใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการโอนเหรียญไปแล้วก็จะเลือกเป็นในส่วนของ Bitkub หนึ่งนะที่เราเพิ่มมาใหม่เมื่อกี้นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะทำการนะครับใส่เลยนะจำนวนอยู่ที่ all นะครับก็คือทั้งหมดเลยนะมีค่าธรรมเนียมนะหรือค่าอ่าเขาเรียกเออค่าธรรมเนียมแหละทุกคนนะอยู่ที่สามซาโตชินะแต่ว่าอันนี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมงถ้าเราอยากได้เลยประมาณห้านาทีนะครับเสียค่าธรรมเนียมนะครับอันนี้เลยทุกคนประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง นะครับโอ้โหเยอะมากทุกคนนะ <laughs> ประมาณ หมื่น ซาโตชินะครับที่เราต้องเสียไปนะจากที่ว่านับเราต้องรอสี่ชั่วโมงนะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมจะเอาห้านาทีแล้วกันนะยอมเสีย หมื่น ซาโตชิตรงนี้นะครับผมนะเพื่อที่ว่าจะได้ลงคลิปไวนะก็จะได้ลงคลิปเร็วนะไม่งั้นก็จะไม่ทันที่เราจะลงคลิปนะครับโอเคแล้วก็ผมจะกดที่ตรงนี้นะ Take with withdraw ตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บเลยนะครับทีนี้นะครับเราก็ your withdrawal has been placed it will be processed short นะตอนนี้เราได้ทำการนะโอนเหรียญของ Bitcoin ไปยังบัญชีของ Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องรอประมาณห้านาทีนะครับแล้วก็ถ้าถึงห้านาทีเดี๋ยวเรามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีด้วยกันตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ก็ยอดเหรียญของ Bitcoin ที่เราถอนมาจาก faucetpay ตอนนี้เข้าไปยังบัญชีของ Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีทุกคนนะที่จริงก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าใช้เวลาแค่ห้านาทีทุกคนนะมันใช้เวลามากกว่าห้านาทีทุกคนนะแต่ว่านะครับแล้วก็นะไม่เกินสี่ชั่วโมงทีตรงนี้นะครับผมนะก็ได้รับเหรียญเข้ามาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าสี่แปดหก บี ที ซี นะครับก็ได้รับจริงนะครับตรงนี้เนาะก็สามารถถอนได้จริงเนาะส่วนวิธีการถอนเหรียญหรือโอนเหรียญจาก faucetpay ก้าวไปเข้าไปยัง Binance เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปแยกเลยแล้วกันเนาะก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ faucetpay ของเรานะครับนี่ทุกคนนะมาดูกันว่านะครับอ่ามันจะขึ้นสถานะอย่างไรตรงนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่านะผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของอ่าในส่วนของสมาร์ทโฟนดูได้หรือเปล่าแต่ในคอมพิวเตอร์สามารถที่จะตรวจสอบได้นะว่าเหรียญที่เราโอนไปนั้นตอนนี้เข้ามาแล้วหรือยังนั่นเองนะครับผมนะก็นับน่าจะดูไม่ได้มันไม่มันไม่มีประวัติให้เราดูนะครับ เดี๋ยวผมกดที่อ่า withdraw นะ ตรงนี้นะครับอันนี้คือ wallet ของเรานะ มันมีอ่ามีคนนะ history นะน่าจะเป็น น่าจะเป็นประวัติตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้คือที่ผมรับ Litecoin ที่ผมถอนครั้งก่อนนี่คือ withdraw นี่ทุกคนนะ ถอนมานะครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ก็ แปดหมื่นเก้าพัน แต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หมื่น เนาะก็ได้รับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนาะตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราทำการถอนไปแล้วก็สามารถที่ไปตรวจสอบได้นะในส่วนของอ่าตรงนี้นะ Bitcoin Transaction นะตอนนี้ก็ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะ เรียบร้อยแล้วนะ ก็มันมีบอกนะว่าเราได้โอนไปจากกระเป๋าไปยังกระเป๋าไหนนั่นเองนะครับผมนะ อ่านี่ทุกคนนะก็เข้ากระเป๋าของผมก็คือกระเป๋านี้นั่นเองนะครับผมนะจำนวนเงินก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดแปดสี่ ยู เอส ดี ที ได้หรือประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก บี ที ซี ด้วยกันนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มาสอนวิธีการถอนเหรียญจาก faucetpay เข้าไปยัง Bitkub นะครับ ก็ถ้าเกิดนะครับว่าใครสนใจอยากใช้กระเป๋า faucetpay หรือกระเป๋า Bitkub ทั้งสองนี้ผมจะแปะลิงก์กระเป๋าไว้เนาะก็นะครับไปสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยของ faucetpay ก็คือแค่แค่ใช้อีเมล แล้วก็ยืนยันตัวตนเนาะส่วนอ่า Bitkub นั่นต้องยืนยัน เค วาย ซี ด้วยนั่นเองนะครับผมนะวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะถ้าเพื่อนๆ อยากให้ผมทำคลิป อะไรเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ หาเงินเข้า wallet นะหาเงินเข้า True Money Wallet นะหาเงินเข้าบัญชีของธนาคาร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ หรือจะส่งข้อความมายังเพจของ ANC Studio ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ